นายแบบป้าจ๋ากลับมารอบนี้อย่างหล่อเลยค่ะเพื่อนๆอ้วนท้วนสมบูรณ์ สีสันสวยงามสวัสดีครับหน่อยหายไปไหนมา สวัสดีครับหน่อยหายไปไหนมา สีสวยมากนะคะเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆที่ล้างจาน อยู่ดีๆก็เจอ หางยาวเลยนะคะเนาะ ครับผม ใกล้ๆนะคะ อ้วนเลยมารอบนี้อ้วน รอบที่ป้าจ๋าถ่ายเล็กๆคือลูกนะคะน่าจะเป็นลูกเลยเล็กๆแต่ถ้าเล็กๆบางเพื่อนก็บอกว่าเป็นตัวเมียอันนี้ป้าจ๋ากบสันทัดเลยจ้ะ ป้าจ๋ากบสันทัดบ่มีความรู้เนาะจะบ่มีความรู้นะคะ ป้าจ๋าไม่มีความรู้นะคะ สวยงามเลยค่ะ สวัสดีครับผมหายไปไหนมา หายไปไหนมา หายไปไหนมาครับ เขาก็มาอยู่ตามธรรมชาติเนาะจ๊ะเนาะ อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญเนาะจ๊ะ เรื่องบังเอิญที่อยู่คู่กับป้าจ๋าไง มีตุ๊กแกมีงู มีอย่างหลายๆอย่างเนาะจ๊ะเนาะเนี่ย อันนี้ป้าจ๋าอยู่คู่ธรรมชาติอันนี้งามคักเนาะค่ะงาม มันอ้วนนะ มารอบนี้อ้วนมาก สีสันสวยเหลืองเลยเหลืองคู่กับอันนี้เลยนะจ๊ะ เพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนสีได้แต่ตัวนี้เป็นสีเดิมได้เนี่ย มันก็มีหลายๆตัวเนาะจ๊ะเนาะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณนะคะ สวัสดีครับผมสบายดีตัวอ้วนเลยมารอบนี้อย่างหล่อนายแบบประจำของป้าจ๋านะคะมารอบนี้อย่างหล่อไม่ผอมกระหล่องเหมือนรอบที่แล้วนะคะ รอบนี้เพิ่นแบบอ้วนท้วนเลย สีสันสวยงามตาสวย แบบเชื่องนะคะ ขอบคุณนะคะนายแบบขอบคุณมากค่ะขอบคุณหลายๆ